พี่น้อง อสม. และท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ถามกันมาเยอะ เครื่องวัดน้ำตาลในเลือดมีหรือไม่ ผู้ป่วยกลุ่มเบาหวาน หรือผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสามารถมีติดบ้านใช้กับตัวเองและคนในครอบครัวได้ วันนี้จัดไปครับ 3 ชิ้นที่ปรากฏหน้าจอ มีตัวเครื่องนะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะ แพ็กเกจสวยงาม มีตัวเครื่อง ซึ่งจะมีทั้งตัวเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็มีฐานให้ด้วยนะด้านหลัง แล้วก็มีเห็นไหมนะครับ ปากกาสำหรับเจาะเลือดนะครับ ไม่หมด ก็มีเข็มนะ ให้อีก 50 ชิ้น แบบนี้นะ อันเล็กๆ แบบนี้เห็นไหม แล้วก็มีแถบสำหรับวัดอีก 50 แถบ บรรจุอยู่ในกล่อง กล่องละ 50 ชิ้นนะครับ บรรจุดีมากนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ท่านจะได้ไปในราคาเพียงแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้น และมีคูปองส่วนลด มีคูปองส่งฟรีนะ ก็สามารถกดได้ บางคนก็ถามอีกว่าตัวเครื่องเนี้ยฉันมีแล้ว ปากกาก็มีแล้ว ซื้อแต่แถบกับเข็มได้ไหม เราจัดเต็มมีให้ท่านเลือก ท่านกดเลือกได้ครับ จะเอาทั้งชุด หรือจะเอาเฉพาะแถบกับเข็มก็ได้นะ กดดูที่ตะกร้าหน้าช่อง ท่านจะบอกว่า โอ้โห สินค้าแบบนี้ ราคาแบบนี้ มีด้วยเหรอนะครับ ต้องขอบคุณนะ ที่ทุกคนถามเข้ามาและอุดหนุน สวัสดีครับ